สวัสดีค่ะเพื่อนผู้ชมคะวันนี้นะคะนันทิพาเพื่อนผู้ชมมาติดตามหลังการฉีดวัคซีนกันนะคะ คืออย่างนี้นะคะวันนี้พระภิกษุทั้งสามท่าน ท่านก็ได้มาฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มเข็มที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนันทิก็ได้มีโอกาสนะคะ ขอเรียนถามพระภิกษุทั้งสามท่านนะคะ ว่าหลังการฉีดเข็มที่สองไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พระภิกษุทั้งสามท่านก็ได้เมตตาตอบกลับมาว่า เช่น เวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียน หายใจช้าวูบ คล้ายเป็นลมใจสั่นหูอื้อและอาการคำต่างๆ สิ่งเหล่านั้นไม่มีเลยนะคะ และท่านก็เมตตาบอกว่าเป็นปกติมากนะคะ ท่านยังบอกอีกว่าคือพยาบาลที่ฉีดหมอที่ฉีดเนี่ยหลังฉีดแล้วก็ทางพยาบาลสั่งว่าให้ฉันน้ำวันละสามลิตรนะคะ ทีนี้นะคะก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่จะไปฉีดเตรียมตัวฉีดนะคะ ก่อนฉีดแล้วหลังฉีดนะคะ ต้องดื่มน้ำกันวันละสามลิตรอย่างน้อยนะคะ ซึ่งทางภิกขุนะคะ ทั้งสามท่านนี้โดยปกติแล้วนะคะ ท่านก็ฉันน้ำดื่มน้ำเยอะสามลิตรถึงห้าลิตรเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ กราบสาธุสาธุค่ะ